สวัสดีครับมีคนถามมาว่าคุณหมอคะหนูตัดปีกมดลูกแล้วว่ารังไข่ไปข้างหนึ่งนะครับหนูเนี่ยมีความเสี่ยงจะเข้าสู่วัยทองเร็วกว่าคนอื่นหรือเปล่าคือปีกมดลูกมี2ข้างเนาะรังไข่มี2ข้างคนที่ตัดไปข้างหนึ่งก็แบบเหลือข้างเดียว ก็มีการศึกษาวิจัยนั้นในปี 2017 นะครับเปรียบเทียบเนาะ กลุ่มที่ยังมีรังไข่ทั้ง2ข้างเนาะกับกลุ่มที่ตัดรังไข่ไปข้างหนึ่งสรุปว่า คนที่ตัดรังไข่ไปข้างหนึ่ง เข้าวัยทองเร็วกว่าจริงครับประมาณสัก 1.8 ถึง 1.9 ปีเนาะ ไม่ได้แบบ หาร2นะไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่โดยสรุปแล้วเนี่ยเร็วกว่าจริงๆซึ่งคำว่าเร็วกว่าเนี่ยมันก็ส่งผล บ้างแหละนะครับนะ ส่งผลทั้งเรื่องของโอเคอาจจะมี อาการเร็วกว่าคนอื่นเนาะอาการเข้าสู่วัยทอง กับอันที่2คือเรื่องของ โรคหลอดเลือดหัวใจนะครับ อันนี้อาจจะต้องมาดู ว่าช่วงที่เข้าสู่วัยทองเร็วขนาดไหนคือถ้าเราเข้าสู่วัยทองเร็วมากเกินไปเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของ โรคหลอดเลือดหัวใจเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ในบางคนนะในบางคน ถ้าเข้าสู่วัยทองเร็วมากจริงเช่น ก่อน 45 ปีเนี่ยอาจจะจำเป็นเนาะต้อง รักษาด้วยฮอร์โมนนะครับนะเอา ตัวเลข 45 ปีเนาะนะครับผมโอเคอัปเดตประมาณนี้สวัสดีทุกท่านนะครับ